อ่ะ พี เอ็ม เอ็น ที เอส นะครับ ตัวนี้ สัญญาณเข้าแรงเกินนะครับ มาดูตัวนี้บ้างนะครับ สัญญาณเข้าแรงเกิน แล้วทำให้เครื่องเสียนะครับ สัญญาณเข้าจาก output ของมิกเซอร์ ซึ่งเป็น output ลำโพงนะครับ เอามาต่อเข้าสัญญาณ input ของเครื่องนี้นะครับ เกิดความผิดพลาดนะครับในการเสียบสายนะครับ เนื่องจากว่าแจ็คตรง output ของมิกเซอร์เป็นแจ็คลักษณะเดียวกันนะครับ เสียบออกจากมิกเซอร์ในส่วนของ speaker นะครับ แจ็คแบบเดียวกันเลย เสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ในส่วนนี้ก็ใช้งานไม่ได้ ฟังก์ชันนี้นะครับ อย่างอื่นได้อยู่ แต่ฟังก์ชันเดียวเนี่ย ไม่ได้นะครับ output ไมค์อะไรต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับ มีปัญหาตรงนี้นะครับ ภายในภายในเป็นแบบนี้ นะครับ ภายในเป็นแบบนี้ ทีนี้ทดสอบเครื่องนะครับ ทดสอบเครื่อง ทดสอบการทำงานนะครับ ต่อแจ็คสัญญาณเข้าด้านหลังนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ ช่องนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือเลือกสัญญาณทางเข้านะครับเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ย้ายนะครับ ย้าย input นะครับ ย้ายตรง input ใช้งานได้นะครับ นั่นก็แสดงว่าในส่วนของสัญญาณ Input ที่เข้าตรงแจ็คตัวนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ มันก็คงจะต้องไปดูในส่วนของ การที่ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ตัวเลือกสัญญาณเป็นตัวไหน ตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของแจ็คเนี่ย ก็เนื่องจากว่านะครับลูกค้า เผลอนะครับ ใช้แจ็คตัวนี้ มันก็มีแต่เสียบแจ็คนี่เข้าได้นะครับ พอดีในส่วนนี้ ไม่ได้เผลอนะครับ แจ็คตัวนี้ <laughs> เป็นอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องดำเนินการแกะออกมา การแกะก็พิจารณาการแกะนะครับ มาลุมมาลุมมาลุมลุม นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ซึ่งมีการแกะมาเป็นตัวอย่างให้ผมได้ดูแล้วหนึ่งเครื่อง นะครับ ผมก็เลยเห็นรูปแบบการแกะนะครับ นี่ก็คือเอาออกหมดเลย แล้วก็แกะน็อตด้านหลังแล้วก็ยกออกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของวงจรที่มีปัญหา ทางด้านฝั่งทางด้านขาเข้าของแจ็ค เนี่ยนะครับ ลายวงจรเขาก็ได้ลากมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่า ไอ ซี ตัวนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆ เพราะสัญญาณเข้าตรงนี้แรงมาก แต่ในส่วนของ ไอ ซี ตัวเดียวกันนะครับ จุดต่อเนี่ยใช้งานได้นะครับเนี่ย ตัวนี้ใช้งานได้ คือเข้ามานี่ก็เข้ามา ไอ ซี ตัวเดียวกันนี่แหละนะครับ เออ แปลกเหมือนกันนะครับนะ เห็นไหมครับ นะครับ ลายวงจรเข้าคนละขาอยู่นะครับ ไม่ได้ทำให้ตัว ไอ ซี เสียหายทั้งหมด แต่เสียหายในส่วนนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ออกไป สำหรับเบอร์ ไอ ซี นะครับ ก็เป็นเบอร์นี้นะ สี่ศูนย์ห้าสอง นะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนตำแหน่ง ยู เก้า นี้ออกนะครับนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตำแหน่ง ยู เก้า ออก ก็คงจะใช้งานได้แน่ๆนะครับ คงไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับ กรณี ไอ ซี นะครับ ตัวนี้มีเบอร์อยู่นะครับนะ เป็น สี่ศูนย์ห้าสอง นะครับนั่นเพื่อน สามตัวอยู่นี่ สี่ศูนย์ห้าสอง นะครับ ยู เก้า สิบ ยู สิบสอง นะครับ แถวนี้มีเบอร์หมดเลยนะครับ มีเบอร์หมดเลย ถ้าของเพื่อนๆมีปัญหาทางด้านสัญญาณเข้าสัญญาณออกไม่มีปัญหานะครับสำหรับเบอร์ นะครับ แต่ในส่วนของการทำ Echo นะครับ วงจรพวกการทำ Echo อะไรต่างๆ พวกนี้ไม่มีเบอร์นะครับ เบอร์ถูก ถูกขูดออกนะครับ จากการผลิตเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ไม่มีเบอร์นะ นะครับ รวมไปถึง ไอ ซี เนี่ยก็ไม่มีเบอร์นะครับ แล้วก็ไม่รู้นะว่าเบอร์อะไรล่ะทีนี้ นะครับ แต่ในส่วนนี้มีนะครับ พวกปรีไมค์อะไรพวกนี้นะครับ มีนะครับ มีเบอร์อยู่นะครับ ก็จะเป็นพวก สี่ห้าห้าแปด นะครับเพื่อนๆ ในส่วนของ ไอ ซี ที่เป็นตัวสำคัญ พวก Digital Echo อะไรพวกนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีเบอร์เลย พวก ไอ ซี ทำ surround อะไรพวกนี้ไม่มีเบอร์นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ไม่มีเบอร์นะ ท่านเพื่อนจะสอบถามเรื่องเบอร์ ไอ ซี มา ตอบไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีนะครับเพื่อนครับ นะครับ โอเคนะ ผมก็คงจะต้องดำเนินการใส่ ไอ ซี เข้าไป น่าจะเพียงหนึ่งตัวนะครับ เครื่องก่อนหน้าเสียหมดเลยนะครับ เพราะว่าผู้ใช้ได้ดำเนินการเปลี่ยนแจ็คเปลี่ยนอะไรหา นะครับ เจ้าของเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ลองแล้วก็ ดูดูแล้วช่องพวกนี้ดังนะครับ เสียเนี่ยครับนะ โอเคนะครับ น่าจะเป็น ไอ ซี ตัวนี้เพียงตัวเดียวนี่แหละนะครับ นี่คือลายวงจรด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ <laughs> <laughs> ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> มันจะเป็นยังไง สี่ศูนย์ห้าสอง เบอร์มัน <laughs> ผมว่ามันต้องดังแน่ๆ พาร์ท พี เค หนึ่ง อะไรนี่ นี่ชื่อบอร์ดเขานะครับ ไม่มีเบอร์นะกะว่าจะก๊อปปี้หน่อยก๊อปไม่ได้เลยไหมโอ้ยขูดเบอร์ออกก๊อปไม่ได้ <laughs> เสียใจด้วยเขาสงวนลิขสิทธิ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดว่ามันพังแล้วมันจะซ่อมได้เหรอก็ส่งเขาบริษัทนะเนาะ <laughs> โอ้ยยอดมากเลยทีนี้มาดูมาดูความเท่มาดูความเท่ของเจ้าแผ่นเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นตรงรอง รองตรงนี้ด้วยทำหน้าที่สองอย่างนะแผ่นเนี้ยนี่เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีลายลายทองแดงอยู่ในนี้แล้วก็ก็เคลือบสีเงินเงินนี่ไว้เห็นไหมโอ้โหเลยครับมันเป็นการลงกาวให้กับวอลลุ่มนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาเวลาเขาติดตั้งก็จะหันด้านนี้เข้ามาตรงนี้ แล้วเขาก็ลงกาวไว้เออวอลลุ่มทุกตัวมันก็จะลงกาวนะทีนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมลงกาว เห็นไหมโอ้สุดยอดมากแทนที่จะเป็นแผ่นเหล็กก็เป็นแผ่นแบบนี้ก็ได้ นะครับก็จะลงกาวไว้เขาจะใส่เข้ามาแบบนี้เขาก็ไม่ต้องลากไม่ต้องลาก เส้นกาวมาตรงนี้นี่เขาก็ใช้นี่แทนเห็นไหมครับโอ้มันสุดยอดมากเลยเห็นไหมครับ ประโยชน์ประโยชน์มากเลย เห็นไหมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเป็นแผ่นสังกะสีแผ่นเหล็กก็ได้หรือว่าเขาจะเอา เอาลวด ลากกาวมานี่เลยก็ได้แต่ทำแบบนี้สุดยอดมากโอ้โหมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานมากเลยนี่นี่นี่เอาใส่ละ จะลองเครื่องก็เอาอะไรมารองรองหน่อยนี่ นี่นะ มันตรงลายเนี่ยนะมันเข้าไม่ได้ เข้าได้แล้วนะทีนี้เข้าได้แล้วดังแล้วนะ กำลังสิเอามือมาหมุนวอลลุ่มพี่วอลลุ่มมันอยู่พี่ <laughs> ใช้งานได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมเปลี่ยน ไอ ซี ออกใช้งานได้เลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ ไอ ซี เสียไปตัวเดียวเองแฮ ตัวนี้มันเล่นใน สาม ดี อะไรด้วยนะ สาม ดี เสียงมันจะเป็นเสียงมันจะเป็นเหมือนกับไอ้เซอร์ราวเสียงก้องๆหน่อยนึงนะไอ้ตรง สาม ดี เนี่ยถ้าเปิด สาม ดี ปุ๊บมาหมุนตรงนี้ได้การเลยนะเพื่อนนะได้การเลยเนี่ย สาม ดี เนี่ยฮะ แล้วผมก็ชอบในส่วนของ Echo Effect มันด้วยนะ เครื่องนี้สุดยอดมากเลย โอ้คักหลายเดี๋ยวผมประกอบก่อน ก็เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเครื่องนี้ดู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 การเปิดไฟ ปั๊บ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  โอ้โหปรับได้แล้วนะ นี่เปิด สาม ดี ก็หมุนตัวนี้ได้ แต่ฉันมันมันจะเปลี่ยนนิดเดียว ไม่ใช่ธรรมดานะครับเสร็จไปเรียบร้อย ช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปนะเพื่อนนะถ้าเกิดว่าของเพื่อนเป็นแบบนี้นะเพื่อนต่อผิดเผลอเลอแบบนี้อย่าลืมด้วย แม้กระทั่งเสียด้วยการเสียปกตินะบางครั้งบางทีเราไปต่อเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้ไม่ได้ลงกาวในฝั่งของคอมพิวเตอร์ก็มีแรงดันไฟเข้ามาช็อตเสียหายได้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีที่คอมพิวเตอร์ไม่ได้ลงกาวไว้มีแรงดันไฟมา พังเลยก็มี ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม